เอ็นดูไบรท์เปิดคลิปคุยกับโต๋ ขอให้ทุกคนเป็นพยานในเรื่องนี้ อบอุ่น ชื่นมื่น ใช้ชีวิตคู่แบบสามีภรรยาแล้วระหว่างพิธีกรสาวชื่อดัง ไบรท์ พิชญทัฬห์ จันทพุทธ และนักร้องหนุ่มโต๋ ศักดิ์สิทธิ์ เวชสุภาภรณ์ โดยทั้งคู่ควงแขนเข้าพิธีวิวาห์แล้วเมื่อวันที่ 7 พฤษภาคม 65 ที่ผ่านมา ณ โบสถ์ตามหลักศาสนาคริสต์ เป็นบรรยากาศสุดชื่นมื่น ท่ามกลางเพื่อนพี่น้อง ครอบครัวทั้งสองฝ่ายเป็นสักขีพยานรัก วันนี้ก็มีโมเมนต์น่ารักๆให้ได้ชมกันด้วย ที่ทางด้านสาวไบรท์โพสต์คลิปผ่านอินสตาแกรมเป็นคลิปที่หยอกล้อกับโต๋ว่า เสี่ยนอนอยู่ตรงนี้ค่ะ ขอตังค์หน่อยค่ะ ขอตังค์หน่อยค่ะ แบมือ โต๋บอกว่าเอาปากกามา ไบรท์ถามว่าเอาปากกามาทำไม โต๋บอก เอามาเซ็นเช็ค งานนี้ทำเอาไบรท์แซวเลยล่ะจ้า พร้อมบอกว่าคุณผู้ชมเป็นพยาน ฮ่าๆๆ งานนี้แฟนคลับต่างคอมเมนต์บอกเป็นพยานให้เป็นจำนวนมากเลยล่ะจ้า